นี่ ต้นสะเดาพี่น้อง มาปลูกใส่หน้าฝนพอดี กำลังงามเลย บ่ตาย นี่สะเดา อันนี้บักทันนี่ครับ ทันสาม สามรส นี่ทำทาสิตาย คือ ปลูกใส่ฝนพอดีครับ บ่ตาย อันนี้ต้นบักกอกนี่ บักกอกนี่บ่ตายดอกนี่ อันนี้บักกอกหมู่เขาใส่ตำบักหุ่งครับบ้านเฮาน่ะ กินยอดกินหากกิน หน่วยมันได้นี่ใส่ส้มตำโอ้สุดยอดครับ บักกอก มา มื้อนี้ปลูกสองต้นพี่น้อง ไปตามไป โอ้หญ้าหก